จริงจริงเหรอจริงเหรอคะ
จริง จริงๆครับ จริงครับน้องสาวชื่ออะไรครับ
ชื่อมินนี่ค่ะ
ทำไมน้องสาวน่ารักอย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เฮ้ยแล้วนมเนี่ยจะใหญ่ไปไหนครับ
บ้ามันหลอกแต่อ่างเขา
ขอจับหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้มันหลอกแต่อ่างเขา
ผมอยากจับ ผมขอจับได้ไหมครับ
ค่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยตายแล้วคนเยอะแยะ ก็ทำอะไรประเจิดประเจ้ออย่างนี้คะ เออ หยุด หยุดได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โห จี้อยู่ได้
เออโอ๊ย แล้วเดี๋ยววิกมันก็พันกัน
ก็วันนี้เอมมี่นะครับแต่งหน้าให้ก็ ดู ติด ขนตาขนเตอเรียบร้อย เนอะ เป็นแม่ เฮ้
สวยป่ะสวยป่ะ
สวยไหม user
สวยไหมฟุ้งฟิงป่ะ
การแต่งหน้า
เลิศเวอร์สวยสวยกว่าเอมมี่
ผู้หญิงสวยกว่าพี่เอ็ม
สุดยอด
นะครับก็วันนี้นะครับก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับอาจจะมีอะไรขัดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่อาทิตย์หน้านะครับมาเต็มแน่นอนนะครับกับการประกวด
ขอ 2 นาที
ผู้หญิงหล่อแม่งมาอีกแล้ว user
BBM 2 นาทีจะเสร็จแล้ว
มาอีกแล้ว โอ้
มันได้แต่งไปแล้ว
ขอบคุณน้องแทนนะคะซิตี้20